ที่หนึ่งไปปุน เฮ้ยโอ้โหหัวเฮ้ยหลัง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  เฮ้ยโอ้โห หัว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  แม่สะกิดเป็นหัวเลยนะ
ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันต่อนะครับวันนี้ผมมีเว็บสุ่มเพชร Free Fire ที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยนะมานำเสนอนะครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะเข้าไปที่นะครับเข้าสู่ระบบนะครับผม login ด้วย Facebook นะครับผมจากนั้นไปคลิกที่เติมเงินนะครับ เลือกช่องทางในการเติมเครดิตนะครับผมจะผ่าน True Wallet หรือว่า KBank ก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำนะฮะเป็น True Wallet นะครับผมกดที่เข้าไปเลยเติมเงินนะครับหลังจากคลิกเข้ามาแล้วนะครับให้เติมเครดิตเข้าไปที่เบอร์นี้นะครับผ่าน True Wallet นะครับผมหลังจากโอนแล้วนะครับให้นำเลขอ้างอิงมาใส่ที่ช่องนี้นะครับผมและกดยืนยันนะครับมันจะขึ้นว่าทำรายการสำเร็จนะครับผมก็เป็นอันว่าเติมเครดิตเข้าเว็บเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปนะฮะเราจะไปสุ่มเพชร Free Fire ที่คุ้มที่สุดในประเทศไทยนะคะให้เลือกเข้ามาที่เล่นเกมนะครับเลือกสุ่มของรางวัลนะครับเลือกไปที่เกมแรกนะฮะที่ผมแนะนำจริงๆผมแนะนำทุกเกมนะครับดีหมดนะครับแต่วันนี้ผมแนะนำเกมตู้เพชรตู้ทองนะครับผมหมุนรอบละ 25 เครดิตนะครับผมโอกาส drop ท่าปักธงเนี่ยก็คือเป็นทั้ง ID ใหม่เลยนะมี skin ปืนมีท่าปักธงนะครับโอกาส drop 1%แล้วก็มี iPhone นะครับ8พัทนะครับผมมูลค่า 28,500 บาทนะครับโอกาส drop 1%นะฮะ ID หมวก F นะครับผมโอกาส drop 1%นะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะสุ่มได้อะไรดีๆบ้างนะครับผมไปกดไปเลยครับผมครั้งแรกนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อะไรในครั้งแรกนะครับผมถ้าได้20 เพชรก็ถือว่าโอ้ยโอ้โหได้บัตร300 Garena นะครับผมถือว่าคุ้มมากๆเลยนะในเปิดแรกนะครับผมอ่ะเดี๋ยวกดครั้งที่2ต่อไปเลยนะฮะเดี๋ยวมาดูกันว่าครั้งที่2ผมจะได้อะไรนะครับผมโอ้ถือว่าวันนี้ดวงผมมามากๆเลยนะฮะกดครั้งเดียวมา300เลยอุ้ย เอาได้300อีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะเว็บนี้นะครับไม่ลองไม่รู้นะทุกคนต้องลองนะครับผมทุกคนอาจจะมองว่าโอ้ผม acting เกินจริงผมเว็บล็อกให้มาลองสุ่มเองนะครับแล้วจะรู้ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่ทุกคนคิดแน่นอนเว็บนี้นะฮะ 100% นะครับผมมาครั้งสุดท้ายที่ผมจะสุ่มนะเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะได้อะไรนะครับ อะไรเอ่ยรอบนี้ เฮ้ย 3,698 เพชรทุกคนโอ้โห หลังจากนั้นนะครับให้เข้ามาที่กล่องจดหมายนะฮะนี่นะฮะคือรางวัลนะครับ 1,000 Garena ก็คือ 3,698 เพชรนะฮะส่วนอันนี้บัตร Garena 302 ใบนะที่ผมได้มานะครับก่อนหน้านี้นะที่ผมสุ่มก็จะมีบัตร 20 บาทที่ได้นะครับเนี่ยฮะเรียบเลยนะครับผมอันนี้คืออันนี้บัตร 1,000 ที่ผมได้ฮะก่อนหน้านี้นะครับที่ผมสุ่มได้นะครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาเติมกันสดๆเลยอ่ะนี่นะครับผมเข้า BlueStacks ไว้นะครับอันนี้คือ ID ของผมเองนะครับมีอยู่ 11 เพชรนะฮะมีท่าปักธงด้วยนะครับนี่ครับผม อันนี้คือ ID ของผมจริงๆนะเดี๋ยวมาดูกันว่าเว็บนี้จะเติมได้จริงหรือเปล่านะฮะอ่ะเรามาดูวิธีการเติมง่ายๆเลยนะครับผมก๊อปลิงก์ก่อนเลยก๊อปดีๆนะฮะ เข้ามาที่เว็บไซต์เติมเกม .com นะครับและเข้ามาที่เกม Free Fire นะครับใส่ UID ของตัวเองนะฮะแล้วก็ก๊อปเลขจากกล่องจดหมายในเว็บ IC Store นะครับที่เราได้มานะฮะเอามาวางเลยนะฮะกดยืนยันปั๊บเป็นไงทุกคนนะฮะเพชรเข้า 3,361 diamond บวกอีก 337 diamond นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเข้าจริงไหมนะฮะนี่ปึ๊บขึ้นมาเลยเห็นไหมจาก 11 เพชรนะครับผมขึ้นมาเป็น 3,709 เพชรแล้วนะฮะเดี๋ยวมาเติมอีก 300 ที่เหลือนะครับนี่บัตร 300 นะครับผมอีก 2 ใบนะฮะกดเริ่มทำการชำระใหม่นะครับแล้วกดวางไปเหมือนเดิมครับเข้ามาอีกประมาณ 956 บวก 96 ประมาณ 1,000 กว่าเพชรนะครับมาดูกันเป็น 4,761 เพชรแล้วนะฮะมาเหลืออีกใบหนึ่งนะฮะที่เราสุ่มได้ในวันนี้นะครับผมมากดเริ่มทำรายการใหม่นะครับก็วางไว้ใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะเข้าไปอีก 1,000 แล้วนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันปั๊บคน 5,813 diamond นะครับที่เว็บ icstore.in.th นะครับผมเว็บนี้ดีมากๆนะครับได้จริงบัตรใช้ได้จริงนะฮะก็ถ้าใครอยากลองสุ่มนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผม
โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่กับน้องปุณนะครับ ผมก็ห่างหายจากการทำ YouTube ไปนานเลยนะ น้องปุณนะครับ ช่องร้างแล้วมั้งป่านนี้ใช่ไหมปุณ
ใช่พี่
Okay.
<laughs> ก็คือจริงๆมันไม่มีเวลาด้วยนะโควิดด้วยอะไรด้วยนะครับผมแล้วก็ <coughs> แต่ว่าน้องไม่ได้เลิกทำนะ ตอนนี้น้องมีคอมอยู่ที่บ้านแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะกลับมาลงคลิปเร็วๆนี้ น่าจะภายในเดือนนี้ ใช่ไหมท่านปุณ
ใช่ครับ
ก็อย่าลืมไปติดตามช่องน้องปุณกันด้วยอาจจะติดตามอยู่แล้ว หรือว่าแจ้งเตือนมันอาจจะหายไปก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดติดกดออกกดติดตามใหม่ให้เห็นโพสต์ก่อนนะเผื่อน้องปุณลงคลิปจะได้ทราบนะครับผมก็น่าจะเป็นคลิปที่น่าดูกว่าเมื่อก่อน เพราะว่าเมื่อก่อนน้องจะพูดอย่างเดียว แล้วก็ไม่มีกล้อง ทุกวันนี้อาจจะหลังจากนี้อาจจะ มีกล้องสองหน้าน้องแล้วก็เวลาเล่นด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็รอดูกันรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมส่วนวันนี้ก็ <coughs> นะจริงๆเหมือนกับไม่ค่อยได้ทำกับไม่ค่อยได้ทำคลิปกับน้องปุณนานนะครับ จริงๆน้องก็ติดเรียน
Okay.
แล้วก็ติดซ้อม ก็น้องปุณก็ไม่ได้ไปไหนนะ ก็คือน้องก็เรียนแล้วก็กลับมาแล้วก็มาซ้อมนะครับผม เป็นไงตารางซ้อมเบาไหม
หนักมากพี่ กะเอาเต็มเลย
<laughs> ก็คือก็ไม่เท่าไหร่ไม่หนักเท่าไหร่ใช่ไหม
<laughs>
ก็คือเตรียมความพร้อมของน้องด้วยนะครับ คือน้องจะซ้อมในโหมดทั่วไปนะฮะ แล้วก็ ไม่ใช่น้องก็คือน้องจะซ้อมในโหมดฟรีสไตล์นะครับ ก็เป็นการซ้อมที่พี่ fix ไว้แหละว่าต้องซ้อมอะไรบ้างอะไรบ้างนะครับผม <coughs> น้องก็ส่งเข้ามาในไลน์ทุกวันทุกวันนะครับผม ก็ไม่ได้หายไปไหน น้องเตรียมตัวกับรอบ Grand อยู่นะฮะ รอบ Grand ถ้าน้องยังมีวินัยแล้วก็ฝึกขยันฝึก อยู่อย่างนี้นะครับ ก็ได้ลงรอบ Grand อาจจะมีสิทธิ์สูงที่ได้ลงแน่นอน แล้วก็น่าจะเมื่อวานนี้หรือเปล่า แล้วก็เมื่อวันที่วันเกิดวันที่อะไหรนะปุณ
แต่วันนี้พี่
แล้วก็วันนี้นะฮะ วันที่ทำคลิปนะครับ วันที่ 11 นี่เป็นวันเกิดของน้องปุณนะครับ ผมก็ Happy Birthday น้องปุณด้วยนะครับผมก็อายุครบ
Okay.
13 ปีแล้วนะฮะ ก็น่าจะไม่มีข้อกังขาเลยนะครับ ในการลงรอบ Grand นะครับ ก็นะฮะ ก็รอดูอาจจะได้เห็นน้องปุณลงในรอบ Grand เร็วๆนี้ก็เป็นไปได้นะครับ รอติดตามกันด้วยนะครับผมมาเดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะไปเล่นเดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น 4-2 กันมาดูฟอร์มน้องปุณกันหน่อย จะแบกพี่ไหวหรือเปล่านะไปกันเลย มาแล้วทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าน้องปุณแบกพี่ไหวหรือเปล่านะ ไป โดดไหนดี น่าจะพีค
พีคเลยพี่พีคเลย
ตัดไป มีแฟนแล้วเนี่ยปุณ
มีแล้วพี่มีแล้ว
<laughs> ออนไลน์หรือออฟไลน์
ออฟไลน์ออฟไลน์
<laughs> ออฟไลน์นะ เอาว่ะ ออฟไลน์ด้วย ออฟไลน์ก็หมายถึงน่าจะเป็นแฟนที่บ้านหรือเปล่าแฟนอยู่ที่บ้าน อยู่แถวบ้าน อยู่ที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่
Okay.
มีแฟนแล้วก็อย่า
พี่นกไม่มีพี่
เอ้าไอพี่เอานกมาอยู่นะ อะไรเนี่ย ไม่เป็นไรต่อให้เขาไป มีแฟนก็อย่า drop นะ ฝีมือโอ้ยอยู่ข้างล่าง มีพี่บิน มีพี่บิน มีเฝ้าตัวให้ อยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น ไปแล้วไปแล้วเหมือนจะไปบ้านฟาร์มนะ ยังอยู่กำแพงอยู่กำแพง ดาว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 คุณ
โอเค
กำแพงดาว เอาว่ามาดูน้องปุณหน่อยเออ ปุณโดนอะไรอะหลังเหรอ
หลังพี่บ้านฟาร์มเจ็บอยู่
ติดพิษติดพิษติดพิษ ล่วงเหรอวะล่วงล่วงล่วงดาวดาวดาวมันฟาร์มดาว
สวยพี่ พี่ซ้ายมือพี่
แล้ว
ดาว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 
โอ้ยโอ้แป๊บเดียวเลยว่า ถนัดปืนอะไรช่วงนี้ MP40 ลูกซอง
ขนาดลูกซอง
ซองเก่าซองเก่าหรือซองใหม่ซองยาวหรือซองสั้น
ซองซองเก่า
ซองสองนัดเหรอ
ใช่ เล่นได้หมดพี่
ไอ้เอาวะ ชอบอะไรสุด
ชอบซองควง
ซองควงนะเอาเปล่าเนี่ยมาอยู่กับพี่เนี่ย เดี๋ยวมาดิ เอาไปโชว์ให้ช่ำ ได้คอมมาแล้วทำอะไรปุณ
อ๋อนั่งนั่งดูแข่งแล้วก็พวก YouTube พี่
อ๋อมีช่วงหนึ่งอ่ะเราไม่ส่งซ้อมให้พี่อ่ะฝึกซ้อมอ่ะไปทำอะไรมาฮะ
ตอนนั้น
ติดสาวใช่ไหม
ไม่พี่ตอนนั้นยังไม่มีแฟน
อ๋อตอนนั้นยังไม่มีแฟน <laughs> แล้วไปทำอะไรมามีคอมยัง
ตอนนั้นมีแล้วพี่
น่าจะเล่นคอมแน่เลยใช่ไหมเพิ่งได้คอมมาใหม่ๆรู้ไหมทุกคนน้องปุณโดนทำโทษนะที่ไม่ให้ซ้อมกับทีมเลยนะ
ใช่
ถือว่าไม่มีความรับผิดชอบแต่ว่าน้องก็มาทำย้อนหลังคืนให้นะน้องปุณก็ไม่ต้องมาทำย้อนหลังคืนให้นะครับผม
Okay.
แต่พักหลังนี่ไม่ได้เล่นกับพี่เลยไหม <coughs> ได้ซ้อมกับพี่ยังไหมพี่อ่ะ
ได้พี่ซ้อมอยู่
ไม้ทันนะห้องมังคุดอ่ะเฮ้ยมีตัว หัวแตกหัวแตกหัวแตก แชมป์มาเนี่ยเราเกมเนี้ย
ได้อยู่พี่ได้อยู่
มีความคิดเห็นยังไงกับอีวอนปีนี้
โห
โอ้โห
อะไรเอาโคตรโคตรโหดนะ
<laughs> ให้สามคำให้สามคำสามคำพูดถึงอีวอนหน่อยอะไรดีนะ ถ้ามีอะไรอยากจะพูดถึงอีวอนสักสามคำจะบอกเขาว่าอะไรดี
มันโหดเกินอะพี่แบบมันพูดไม่ถูกอะ
โอ้สามคำก็คือพูดไม่ถูก สร้างมาตรฐานไว้ดีจัดเลยนะฮะโหดมากบอกเลย line up เห็น line up แล้วโอ้โหไม่คิดว่าเก็ตบูจะไปอยู่อีวอนด้วยซ้ำปีนี้ นึกว่าจะไปอยู่เบคอนเก็ตบูอะตอนแรกอะอยู่อีวอนโอ้โหยิ่งเถื่อนเข้าไปใหญ่เลย ถ้าอีวอนมาซื้อตัวล่ะท่านปุณ
ถ้ามาซื้อตัว
อยากไปไหม
อืมอยากพี่แต่น่าจะไม่มีเวลา
Okay.
คือน้องปุณน่าจะอยากไปแหละคือทีมด้วยทีมที่แบบ ทีมมี skill play สูงอยู่แล้วถ้าน้องปุณไปเนี่ยก็คือมันก็จะเล่นง่ายขึ้นถูกไหมถ้าเพื่อนร่วมทีมสามารถเล่นและดูแลตัวเองได้มันก็คนที่เล่นเก่งๆเขาก็จะเล่นได้ง่ายขึ้นแล้วก็เล่นได้ดีขึ้นแต่ติดที่ว่าน้องปุณต้องเรียนนะครับ อีวอนต้องไปอยู่บ้านแคมป์นะครับผมแม่น่าจะไม่อนุญาตหรือเปล่า
ใช่พี่
ขนาดให้มาอยู่นี่ยังไม่มาเลย คือต้องซ้อมออนไลน์นะซ้อมระยะไกลนะครับผม
2,000 years later.
ตอนนี้ปุณใช้โทรศัพท์รุ่นอะไร
ไอโฟน11
iPhone 11 เพราะงั้นคลิปที่จะลงช่องเนี่ยหลังจากที่หายไปนานพี่ว่าน่าจะทำเป็นคลิปนี้นะการตั้งค่า การตั้งค่าของ iPhone ทำแล้วก็พูดอธิบายไปเหมือนที่ทำกับพี่บิ๊กกับพี่ตอนนั้นเห็นป่ะ
ใช่พี่
แล้วมีความคิดเห็นยังไงกับ ทีมพี่ๆที่พี่ได้เล่นกันบ้างโน่ปุ๊กวิว เมล คิดว่าฟอร์มเป็นไงบ้าง
อืมก็ มาตรฐานเหมือนเดิมนะพี่ดีดี
เอาว่ามาตรฐานดีเหมือนเดิม ขาดเรื่องอะไรขาดเรื่องอะไรพูดตรงเลยขาดเรื่องอะไร
อ่าให้เป็นแบบล้มล้มล้มง่ายนะพี่
<laughs> ล้มง่าย จริงๆไม่ล้มง่ายหรอกไม่มีใครอยากล้มหรอกว่าทีมอื่นมันตึงเกินไง
ใช่
ทีมอื่นเขาแบบเปิดเม็ดเดียวก็ล็อกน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 ็อกหมดแล้ว คือพี่ไปเล่นกับเด็กหลงมาเมื่อสักครู่นี้กับพี่นโมแล้วพี่ตายนะพี่ยอมตายพี่แกล้งตายเลยพี่ดูเด็กหลงเล่นคือการเล่นของเขาคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาระมัดระวังมากอ่ะเขาตั้งไอ้วอลกันเลยแล้วก็อันไหนเสี่ยงปุ๊บเขาตั้งเล่นอ่ะตั้งเพื่อเล่นอ่ะ ไม่มีแล้วนะยืนโล่งๆยิงยืนวัดยิงไม่มีนะ
Okay.
ยืนวัดยิงนี่คือไปอยู่วัดเลยนะไปเมนเลยเผาเตรียมเผาได้เลยนะจริง ห้ามวัดแล้วนะยิงพลาดเม็ดหนึ่งนี่ก็ต้องตั้งให้วอลได้ไหมคุณ
ใช่
ยิงไม่เข้าหัวยิงเขาไม่น็อกปุ๊บตั้งเลย
หน้าผมมีตัวพี่
โอเค
กลางว่ากลาง
ประชิดเหรอ
ไม่คิดมันอยู่บ้านกลางพี่
เออมาแล้วมาแล้วเจอคนละเจอคนละ หรือว่าเกมนี้เล่นไปคุยไปเฮ้ย ดาวดาวดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ไปพี่
จ่อให้หมดอะไอ้ว่า โอ้โหเอาว่ะมันน่าจะเล่นเนินนะ ตัวนี้ พี่ว่าขี้เกียจวิ่งแล้วแหละดักดีกว่ามั้งเรา
<laughs> ใช่
ขี้เกียจวิ่งนะทุกคน โอ้อยากจะดูน้องปุน ยิงแต่ไม่ได้ดูเลยนะ แรงช่วงนี้มันเป็นประมาณเนี้ยมันแบบ <coughs> คนมันเหลือน้อยอ่ะ ไม่ใช่เพราะอะไรนะเพราะโอ้มันมีคนเก่งอ่ะ อ๋อ
แต่พี่
เฮ้ยโอ้โหอะไรวะยิงแป๊บเดียวตายท่านปุนเอาเรื่องเกิน แฟนให้อะไรของมันกับวันเกิดแฟนให้อะไรวันนี้
ไม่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 มีไม่มี
อะไรนะ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีเหรอไม่มีเหรอ
ใช่
ย้ำอีกทีนะวันนี้วันเกิดน้องปุณนะฮะวันที่11เดือนมีนาคมนะครับผม น้องปุณอายุครบ13 ปีแล้วไม่มีข้อกังขาอะไรในการลงโปรลีกแต่ว่าลงได้แค่รอบแกนนะครับรอบแกนของไทยนะถ้าเป็นนานาชาติน้องปุณลงไม่ได้นะ
Okay.
น้องปุณต้องอายุ16 ปีนะฮะเพราะงั้นนี่ก็เป็นอีกเงื่อนไขหนึ่งถ้าน้องปุณจะย้ายทีมมันก็ถ้าไปทีมใหญ่ๆก็อาจจะ <coughs> ฝีมือได้นะแต่เรื่องอายุน่าจะไม่ได้อะ
บนบ้านมีตัวพี่
สวยไม่ต้องถึงมือพี่มั้ง
บนโคโน่
ไม่ต้องถึงมือพี่ อ๋อบาเลต หน้าจอพี่ดรอปเนี่ยเด็กหลงเขาเล่นอย่างนี้นะถ้าเขาจะยิงล่างปุ๊บเขาตั้งไอ้วอลซ้ายนะแล้วก็ยิงเนี่ย เฮ้ยปุนเอาเลยเหรอปุน อุ้ยสี่ตัวนะ
โอ้เต็มบ้านเลย
สี่ตัวนะ
โอ้โหตก
ตายดาวหนึ่งดาวหนึ่งดาวหนึ่งหัวแตก
หัวเรา11ตัวนึง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ดาวดาวดาวปุน
ว้าวหลังหัก
โอ้ยปุนขวาขวาขวายิงเพลินจัด
โอเค
ยิงมันยิงพี่ไม่ได้นะ ยิงพี่ไม่ได้ ปุนชุบพี่ได้วะไม่ได้ดีกว่าเนาะ
จะไม่ได้
มาละมาละอ่ะเดี๋ยวเรามาดูปุนกันโอ้ยิงเพลินจัดเลยจริงหน้าจอพี่ drop ไง ที่หนึ่งไปปุน เฮ้ยโอ้โหหัวเฮ้ยหลัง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  เฮ้ยโอ้โห หัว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  แม่สะกิดเป็นหัวเลยนะ ข้างบนระวังนะข้างบนมีนะมันยิงพี่ตายอ่ะมาดูว่าน้องปุนจะได้ที่หนึ่งวะนะเกมนี้ ดูแล้วไอ้วอลน่าจะเยอะน้องปุนตั้งขนาดเนี้ย ปุนหลังเคลียร์หลัง หลังน่าจะมีตัวป่ะ นี่ไงเห็นไหมมันยิงพี่อ่ะ นี่แหละนี่แหละมันฆ่าพี่ โอ้โหหัวแตก เหลือ 3-1นะครับถ้าไปแจมน่าจะได้อยู่ป่ะฮะปุน มันยิงกันอยู่ข้างล่าง2ตัว
Okay.
อีกตัวหนึ่งไม่รู้อยู่ไหน นี่ไงตัวหนึ่งอยู่ซ้ายปุนซ้ายนั่นแหละM79 น้อย โอ้ยทำเลดีดูแล้วน่าจะแชมป์หน้าเกมนี้ เอาว่าเหลือ2-2-1ว่ะเฮ้ย 2-1เฮ้ยนี่กดมา2-4นะทุกคน เยี่ยงหัว หัว สะกิดเป็นหัว ลงหลังเข้านะคุณเอ้ย เดี๋ยวหลังเข้าเด้มาแล้ว เฮ้ย สะกิดเป็นหัว เอาว่า 1-1แล้วว่าทุกคน เฮ้ยเอาว่า 2-4 กดมา 2-4นะฮะได้แชมป์เฉย โอ้โหไอวออย่างไว เอาแต่งตัวเหมือนจู่เล็กเลยเนี่ยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เจอเอ็กจูเนีย
FC ฮะ
เจอเอ็กจูเนียพี่
JLX Junior FC พี่จู่เล็ก เอาดิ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  เอาดิ อย่าพลาดนะปุ่นนะใครนิ่งกว่ากันมาดูฮะจังหวะ โอ้โห มีขยับหลอกให้เขาออกมาด้วย โอ้ อันนี้สดๆเลยนะครับ ไม่ได้เอามาพงมาพากกันนะมันเล่นที่หนึ่งมันเอาที่หนึ่งได้ยากนะทุกคน โอ้เอาว่า นะปุนฝากช่องหน่อยปุน
ปุนก็อต X2 ครับผม
ปุนก๊อต X2 นะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้อีกทีนึงนะครับก็อย่าลืมไปกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้น้องด้วยนะฮะเดี๋ยวน้องจะกลับมาลงคลิปเร็วๆนี้แล้วนะครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ